จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับ พามารับชมนะครับ รับชมรับฟังนะครับ ยี่ห้อ N A D นะครับ Stereo Integrated Amplifier นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่น สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ก็ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ลูกค้าส่งมาจากพัทยานะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ส่วนอาการเสียนะครับ ลูกค้าแจ้งว่า ข้างขวานะครับ ข้างขวา เปิดฟังนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ เสียงมันจะค่อยๆหายไปนะครับ มันจะเป็นตลอดนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ ตามที่ ลูกค้าที่ส่งมาซ่อมนะครับ เขาแจ้งไว้แบบนั้นนะครับ ก็คือข้างขวานะครับ ก็บางทีถ้า เสียงมันหายไปเปิดใหม่ มันก็ดังขึ้นมานะครับ อาการเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็จะให้ดู ภายในด้วยนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังนิดหนึ่งนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ เน็ตนะครับ สามหนึ่งห้าศูนย์ สำหรับด้านหลังนะครับของ เน็ต สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็ จะมีแบบนี้เองนี่เองนะครับเนี่ยลำโพงได้สองชุดนะครับลำโพง A ลำโพง B นะครับ phono นะครับ phono เขามี เอ็ม ซี เอ็ม เอ็ม นะครับนี่มีปรับได้นะครับ เอ็ม ซี เอ็ม เอ็ม แล้วก็นอกนั้นก็เป็นป้อน Input นะครับ มี Tuner Phono เอ ยู เอ็กซ์ อะไรประมาณนี้นะครับมีแยก pre ได้นะครับ เนี่ยนะครับใช้ตัวนี้เป็น pre เป็น amp ได้เลยนะครับ มี Soft Clipping ก็ยังอยู่นะครับ ปรับเลือกอ่า Impedance ลำโพงนะครับแปดโอห์มนะครับแปดโอห์มเนี่ยนะครับเขาเขียนว่า แปดโอห์มอย่างเดียว แต่ไม่ได้เขียนสี่โอห์มนะครับ นี่นะครับเขาเขาลองไว้แบบนั้นเองเนี่ยนะครับ มีแปดโอห์มอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีไฟนี่ปรับได้นะครับ ปรับปรับได้ ทั่วโลกเลยนะครับ ก็ถือว่าลูกเล่นก็ถือว่าครบแล้วนะครับ สำหรับ ฟังก์ชันก็มีแค่นี้ก็ มันก็ครบแล้วนะครับ นี่มัน phono สามารถปรับแต่งเสียงได้อีกต่างหากนะครับ ตัวนี้คล้ายๆ อี คิว เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูด้านในกันบ้างนะครับ นี่ด้านในด้านในนะครับ โอ้หม้อแปลงคู่เลยนะครับ นี่ จ่ายกำลังไฟเหลือเฟือเลยนะครับ แยกเลยนะครับ แยกข้างซ้ายข้างขวานะครับ power คนละชุดเลยหม้อแปลงลูกหนึ่ง ก็ใช้ขยายข้างหนึ่งโอ้รุ่นนี้ทำดีมากๆเลยนะครับ แม้กระทั่ง ระบายความร้อนก็ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่ระบายความร้อนแบบนี้ ถือว่าระบายความร้อนได้ดีสุดๆเลยนะครับ มันเป็นครีบแบบนี้นะครับ ระบายดีกว่าเป็นแท่งๆนะครับ นี่ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ของรุ่นนี้นะครับที่ทำมาของเน็ตเนี่ยนะครับ ภาคจ่ายไฟเนี่ยนะครับสองตัวก็หนึ่งข้างสองตัวหนึ่งข้างนะครับสำหรับขยายมันนะครับ ก็มาดูกันชัดๆนะครับนี่ดูตามสภาพนะครับ สภาพภายใน ของ เน็ต สามหนึ่ง สามหนึ่งห้าศูนย์นะครับสามหนึ่งห้าศูนย์ ก็ เดาได้เลยนะครับสามหนึ่งห้าศูนย์ก็มันก็คือห้าสิบวัตต์ต่อข้างนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับเพราะว่าปกติเขาฟังกันสามสิบวัตต์นี่ก็ ดังลั่นแล้วนะครับห้าสิบวัตต์นี้โอ้สุดยอดแล้วนะครับ มาดูกันชัดๆก่อนนะครับว่าภายในนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้นะครับเครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับเน็ตนะครับเน็ตสามหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ส่งมาจากชลบุรีนะครับก็พัทยานะครับแถวนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับอาการเสีย ก็ตามที่แจ้งไปนะครับอ่าเวลาเปิดนะครับเปิดใช้งานอ่าเร่งเสียงตามปกติเนี่ยนะครับแล้วก็ ฟังไปสักพักหนึ่งนะครับอาจจะนานบ้างไวบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะนานนะครับลูกค้าแจ้งมาว่ามันจะดับไปข้างหนึ่งนะครับดับนี่แบบเสียงไม่ออกเลยนะครับข้างขวานะครับ ผมก็ได้ทำการตรวจเช็คซ่อมนะครับก็ อาการนี้มันเป็นอาการที่ค่อนข้างเสียเวลาในการไล่นะครับเพราะว่า ก็คืออ่าตอนแรกก็ต้องรอก่อนนะครับรอ อ่ารอให้มันเกิดอาการนะครับก็ปรากฏว่าอ่าวันแรกนะครับครึ่งวันครึ่งวันแรกตอนบ่ายนะครับจนถึงค่ำเลยนะครับผมก็ ต้องลองฟังดูว่า มันเสียหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดอาการปกตินะครับในการซ่อมเนี่ยมันจะซ่อมไม่ได้ไม่รู้เรื่องนะครับไม่ไม่รู้ว่าจะซ่อมตรงไหนมันนะครับเพราะว่า ในขณะที่มันทำงานปกติเนี่ยนะครับเพราะว่าทุกทุกส่วนเนี่ยทุกระบบเนี่ยมันจะทำงานได้นะครับไฟอะไรทุกอย่างทุกจุดนะครับมันทำงานปกติอะไรทุกตัวทำงานปกติหมดนะครับยกเว้นว่าพอเวลามันเสียนั่นแหละครับเราเราถึงจะหาสาเหตุเจอนะครับคราวนี้มันก็ต้องเสียเวลานะครับก็ทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับก็ต้องนั่งรอนั่งฟังกันฟังกันจนเบื่อเลยนะครับฟังเพลงนะครับเพลงก็ซีดีก็เปิดแล้วเปิดอีกนะครับ tuner มาต่อมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยนะครับฟังจนให้มันเกิดอาการนะครับ ก็เจอนะครับเจอวันที่สองนะครับวันที่สอง อ่าวันแรกนะครับที่รับเครื่องมาก็ปรากฏว่ามันไม่ไม่ไม่มีอาการนะครับไม่มีอาการนะครับอ่าที่บอกว่าเสียนะครับก็วันที่สองนะครับเปิดไม่นานนะครับก็ประมาณสัก อ่าไม่กี่เพลงนะครับ สามสี่ เพลงมันก็มีอาการนะครับก็เลยรู้นะครับแล้วก็ หาสาเหตุได้นะครับ ก็หลักๆก็คืออ่าพวกนี้อายุใช้งานมันนานนะครับก็พวกปิ้นพวกอะไรเนี่ยนะครับมันก็มีร่อนมีอะไรนะครับแต่ว่า ในการไล่มันมันยากนะครับเพราะว่ามันต้องไล่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นอาการที่ช่างซ่อมส่วนใหญ่จะไม่ชอบนะครับเพราะว่า มันเสียเวลานะครับก็คือหลังจากที่รอดูอาการนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ต้องมาดู หลังจากซ่อมเสร็จอีกนะครับก็ต้องมา ลองฟังอีกนะครับว่ามันจะเป็นอีกไหมนะครับก็ต้องฟังไปคราวนี้ มันยิ่งกว่าตอน หาสาเหตุเสียอีกนะครับเพราะว่ามันต้องรอนะครับรอว่ามันจะเป็นอีกไหมนะครับมันเอ่อมันอาจจะ เป็นอย่างอื่นด้วยนะครับเพราะว่าในการเสียนะครับของพวกเครื่องซ่อมพวกนี้นะครับมันไม่ได้ว่าอาการเสียแบบนี้แล้วมันจะเสียแบบเดียวกันนะครับมันไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับถ้าแบบนั้นง่ายเลยนะครับก็คือเสียหนึ่งอย่างอาการเดียวกันนะครับ ตัวเสียนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะไม่ซ้ำกันนะครับเป็นที่หลายอย่างหลายปัจจัยนะครับเพราะว่า แต่ละเครื่องนะครับการใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันการดูแลรักษาการเก็บรักษาอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นสาเหตุที่ว่าอาการเสียอาจจะคล้ายกันนะครับแต่ว่าจุด สาเหตุเสียไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่น มันไม่ดังเนี่ยนะครับมันเป็นไปได้หมดเลยนะครับถ้าไม่ดังเนี่ยนะครับเป็นทั้งอุปกรณ์เสียเป็นทั้ง ระบบพวกวอลลุ่มลูกบิดอะไรพวกนี้นะครับมันมัน ระบบไฟอะไรพวกนี้นะครับมันเกี่ยวกันหมดเลยนะครับภาคขยายระบบไฟอะไรพวกนี้ นะครับ ก็คือมันเป็นไปได้หลายเสหลายสาเหตุนะครับฉะนั้น มันจะชี้ชัดลองเม้นไม่ได้ว่าอาการเสียแบบนี้แล้วตัวนี้มันจะเสียอะไรประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วก็ อีกสองวันเลยนะครับผมก็เลยต้องมาเปิดทิ้งนะครับก็ฟังเพลงฟังอะไรประมาณนี้ไปนะครับว่าเออมัน เออมันเป็นอีกไหมก็ปรากฏว่าน่าจะจบนะครับเพราะว่าเจออ่าที่มันอ่าปริ้นอะไรพวกนี้ร่อนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับส่วนอุปกรณ์ก็ถ้ามันใช้งานได้นะครับมันก็ยังไม่มีปัญหายังไม่เสื่อมนะครับ เพราะว่าถ้า อะไรเสื่อมอะไรพวกนี้มันจะฟ้องอีกอาการหนึ่งนะครับนี่ครับมันจะมี protection ตัวนี้นะครับไฟติดท่านผู้ชมครับไฟสามดวงเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ามันจะติดสามดวงนะครับตัวนี้ต้องต้องเข้าใจนะครับก็คือ อ่าสองดวงเนี่ยสำคัญนะครับตัวตัวที่สาม Crop Stop Clipping ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับตัวนี้จะไม่พูดถึงนะครับปิดเปิดได้นะครับแต่ว่าไอ้ protection กับ power นี่สำคัญนะครับ power ก็ไฟ ไฟเข้านะครับหมายถึงว่าไฟในการ เข้ามาเลี้ยงวงจรนะครับใช้งานนั่นเองนะครับการ standby เอ่อไม่ใช่หมายถึงว่าการใช้งานนะครับไฟ power นะครับเปิดใช้งานไอ้ protection นี่สำคัญมากนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะต้องติดนะครับตัวนี้ถ้าติดนี่คือมีปัญหานะครับ protection ก็คือมันมีการช็อตการอะไรอยู่นะครับฉะนั้น ถ้าตัวนี้ไม่ไม่ขึ้นนะครับก็ อาการที่ว่าเสียงเงียบหรืออะไรเนี่ยนะครับมันก็ไม่เกี่ยวกับตัวช็อตแล้วนะครับซึ่ง เป็นอาการที่ ที่ผมไล่หามานะครับ ก็หาเจอนะครับเป็นอาการที่ยากสำหรับช่างที่เข้างานเยอะๆเขาจะไม่ชอบแบบนี้นะครับเพราะว่าในช่วงที่ขณะที่รอฟังว่าตัวนี้ สาเหตุเป็นยังไงแล้วซ่อมเสร็จแล้วมันใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยมันเสียเวลา สองสาม วันนะครับ เพราะว่าเขามีเครื่องรออยู่เยอะนะครับ ก็เป็นอาการที่ช่างโดยทั่วไปถามดูได้ครับ ไม่มีใครชอบนะครับ อีกอาการหนึ่งคือ อ่าดีๆเสียๆนะครับ คุ้มดีคุ้มร้ายอ่าเสียบ้างดีบ้างอะไรพวกนั้นนะครับ กับอาการที่แบบเนี้ยนะครับ ที่ว่านานๆเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นอาการที่คล้ายๆกันนะครับ คนซ่อมจะไม่ชอบนะครับ มันเสียเวลานะครับ ก็ ตัวนี้ผมเช็คเรียบร้อยนะครับ ก็ซ่อมอะไรเงี้ยนะครับใช้ได้แล้วนะครับ ไล่ทางเสียงอะไรไปนะครับ ย้ำบัตรดีอะไรไปนะครับ สังเกตดูนะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ผ่านการซ่อมมาก็คือ ตัวลูกบิดเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับตัวเบสตัว อ่าเนี่ยนะครับ มันต้องเท่า มันต้องเท่ากันแบบนี้ ตัวนี้มันหดเข้าไป คือมีการซ่อมมาก่อนหน้าผมนะครับ ก็ถามลูกค้าแล้วก็มีการซ่อมมานะครับ ซ่อมมา ไม่รู้กี่ครั้งนะครับ แต่ว่าก็คือเขาเปลี่ยนมาตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ของเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น selector นะครับสองตัว selector record กับ การฟังนะครับ ส่วนตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ คือ ตัวนี้เขาเป็น volume นะครับ แล้วก็มี balance ซ้อนอยู่นะครับ ซ้อนซ้อนในตัวเดียวกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับตัว volume ที่บอกว่าอะไรไม่มีเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับเป็น อ่าเนี่ยนะครับมัน balance แล้วก็ volume นะครับ ก็คืออันนี้มันซ้อนกันนะครับเนี่ย ในการใช้งานนะครับ ก็เราต้องไอตัวนี้ต้องไม่ให้เคลื่อนนะครับ ตัว volume นะครับ แล้วก็เราก็ขยับไปนะครับ ด้านซ้ายเราก็เลื่อนด้านในเนี่ยนะครับ ไปทางซ้ายก็ คือ volume ด้านอ่า balance ด้านซ้ายนะครับ ลำโพงซ้ายนั่นเองนะครับ หมุนหมุนหมุนไปทางขวานะครับ ก็อันนี้ก็คือลำโพงข้างขวานั่นเองนะครับ ก็ balance มาซ้อนกันนะครับ volume ตามที่ให้ดู ตัวนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันหายากมากๆ คือถ้าเสียเนี่ย มันต้อง ต้องแปลงอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ โดยปกติแล้วก็ เราจะต่อตรงนะครับ ต่อตรงก็คือเราจะซ้ายขวาไม่ได้ แต่ให้ดังสองข้างเลย แต่ volume เนี่ยจะไม่ค่อยเสียนะครับ ถ้า volume เสียเนี่ยเราก็จะเปลี่ยน นะครับ คือยังไงก็ต้องเปลี่ยนถ้า volume เสีย แต่ถ้า volume ไม่เสีย balance เสียอย่างเดียวเนี่ยต้องซ่อมใช้วิธีนี้เอานะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันหาไม่ได้นะครับ มันหายาก แต่ว่าถ้า volume เสียเนี่ยมันก็ สามารถที่ว่า ต่อตรงได้ แต่ว่า balance มันจะไม่มีขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะเป็นปรับ volume อย่างเดียวนะครับ balance ต่อตรงข้างในเลยนะครับ อันนี้กรณีที่ ถ้า volume ตัวเปิดปิดเสียงเนี่ยนะครับมันเสียด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ อาจจะต้องอใช้วิธีนั้นเอาแต่ตัวนี้ balance เนี่ยเขาซ่อมมานะครับซ่อมมาฉะนั้น มันยังพอใช้ได้อยู่แต่มันยังไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีอาการก็คือ เวลาเบาเสียงแบบพอได้ยินนะครับค่อยสุดเนี่ยนะครับ ข้างขวามันจะไม่ได้ยินนะครับก็คือ ข้างซ้ายก็จะได้ยินเบาๆนะครับอันนี้คือคนละอาการกับที่เสียมานะครับเพราะว่าอาการที่เสียเนี่ยก็คือเปิดใช้งานปกตินะครับแล้วก็อยู่ๆเสียงมันเงียบไปแต่ตอนนี้อาการนั้นผมทำแล้วส่วนในอาการที่บอกว่าเบาๆอะไรประมาณนี้นะครับคือถ้าเปลี่ยนในชุดนี้มันก็หายแต่ว่าตอนนี้มันยังปรับเสียงได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่า มันค่ามันเคลื่อนนะครับหมายถึงค่าความต้านทานของไอตัววอลลุ่มเนี่ยนะครับมันมันความค่าความต้านทานมันไม่เท่ากันแล้วซ้ายขวานะครับฉะนั้นเวลาปิดเบาๆเนี่ยครับ เสียงมันก็เลย ได้ยินแว่วๆข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งจะเงียบนะครับแต่ว่าอันนี้ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือ สรุปสาเหตุที่เสียนะครับแล้วก็ได้แนะนำสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีแอม receiver หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็น volume ซ้อนเนี่ยนะครับให้ระวังนะครับเพราะว่าถ้าเสียเนี่ยอะไรมันหายากนะครับฉะนั้น ต้องให้ดูไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าไอตัวที่มี volume ซ้อนๆกันแบบนี้นะครับถ้าเสียก็มันจะไม่มีเปลี่ยนนะครับ ก็ สรุปแล้ว ให้ให้ให้ฟังกันประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาลองฟังกันเลยนะครับที่ผมได้ ซ่อมแล้วนะครับก็ลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับแต่ว่า ไอเสียงอาการเสียนั่นก็คือมันไม่เป็นละนะครับเพราะว่ามันดับข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ ไล่ตรวจซ่อมแล้วก็ให้ฟังเสียงหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ารุ่นนี้นะครับสามหนึ่งห้าศูนย์เนี่ย ฟังเสียงเป็นยังไงนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็แนวเสียงของ เน็ตนะครับ สามหนึ่งห้าศูนย์ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับภาคปรีของมันนี่ผมว่าเสียงมันนุ่มนะตัวนี้เสียงใช้ได้เลยนะครับเสียงนุ่มดีนะครับนุ่มนุ่มนวลนะครับเสียงเบสเสียงอะไรนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับอ่าเน็ตสามหนึ่งห้าศูนย์นะครับลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ